สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อน ที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าในวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับดิฉันชนิพรมาสุข มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ ดัชนีแกว่งตัวในแนวบวก อย่างไรก็ดี ยังไม่ค่อยมีปัจจัยสนับสนุนมากนักเนื่องจากนักลงทุนรอติดตามการประกาศ จี ดี พี ใน คิว สองทับสองสอง ของสหรัฐ รวมทั้งเริ่มมีความกังวลหลัง ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศโรคฝีดาษลิงเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดสี่ จุด เพิ่มขึ้น สามจุดศูนย์หนึ่ง จุด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดหกหนึ่ง ล้านบาทส่วนรายการของหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ ขอนำเสนอหุ้นบมจ.ไทยประกันชีวิตหรือ TLI ที่เข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยเปิดเทรดที่ สิบหก บาท เท่าราคา ไอ พี โอ หุ้นละ สิบหก บาท ระหว่างวันขึ้นไปสูงสุดที่ สิบหกจุดสามศูนย์ บาท ลดลงต่ำสุดที่ สิบห้าจุดเก้าศูนย์ บาท ก่อนจะมาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดพันห้าสิบเจ็ด ล้านบาท TLI เป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งแรกของคนไทย ดำเนินธุรกิจภายใต้ชื่อไทยประกันชีวิต ซึ่งเป็นที่รู้จักมายาวนานกว่า แปดสิบ ปี มีส่วนแบ่งทางการตลาด โดยพิจารณาตามเบี้ยประกันภัยรับรวมสูงเป็น สาม ลำดับแรกของประเทศ เป็นระยะเวลา สิบสอง ปีติดต่อกันจนถึงปัจจุบัน ด้วยผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย การให้บริการครอบคลุมทั้งประเทศจากเครือข่ายตัวแทนประกันชีวิตกว่า หกหมื่นสี่พัน คน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีการจำหน่ายผ่านตัวแทนประกันชีวิตของประเทศ มีช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านสถาบันการเงิน องค์กรพันธมิตรชั้นนำและอื่นๆที่เข้าถึงทุกกลุ่มลูกค้า ตลอดจนได้รับการสนับสนุนทางธุรกิจจาก เมจิ ยาสุดะ ไลฟ์ อินซูรันซ์ คอมพานี หรือ เอ็ม วาย ผู้ถือหุ้นเชิงกลยุทธ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทประกันชีวิตรายใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นด้วย ทางด้านนายชัย ชัยวรรณ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บมจ.ไทยประกันชีวิต เปิดเผยว่าการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จะช่วยเสริมศักยภาพในการเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยบริษัทมีแผนจะนำเงินจากการระดมทุนในครั้งนี้ไปลงทุนด้านเทคโนโลยี เพื่อผลักดันบริษัทสู่การเป็น Data Driven Company รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพของช่องทางการขายผ่านพันธมิตรที่มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วในปัจจุบัน ให้ครอบคลุมความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น พร้อมเสริมสร้างเงินกองทุนให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในธุรกิจประกันชีวิตของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอบโจทย์การเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งความยั่งยืนที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนให้กับนักลงทุน และพร้อมดูแลเคียงข้างคนไทย TLI มีผู้ถือหุ้น สาม ลำดับแรกหลัง ไอ พี โอ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่ม วี ซี สมบัติ ถือหุ้น ห้าสิบจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง เมจิ ยาสุดะ ไลฟ์ อินชูแรนซ์ คอมพานี ถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม เฮอร์ซิง หรือ เอช เค Limited ถือหุ้น หกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ TLI มีนโยบายการจ่ายเงินปันผลในอัตราไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบ ของกำไรสุทธิตามงบการเงินเฉพาะกิจการ หลังจากการหักภาษีและจัดสรรทุนสำรองต่างๆทุกประเภทตามที่กฎหมายกำหนด ด้านบริษัทหลักทรัพย์โกเบกออกบทวิเคราะห์เปิดเผยว่า ราคาเหมาะสม คอนเซนแซส อยู่ช่วง สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาท คาดเบี้ยประกันภัยรับรวมปี หกสิบสองถึงหกสิบสี่ เท่ากับ เก้าหมื่นสองพันสามสิบเก้าจุดสามเจ็ด ล้านบาท เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ล้านบาท และ เก้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาท หดตัว ซี เอ จี อาร์ เฉลี่ย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เนื่องจากเบี้ยประกันภัยรับปีแรกที่ลดลงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เกิดข้อจำกัดในการพบปะและการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า ในขณะที่รายได้รวมในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสองจุดสองหก ล้านบาท และ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์สอง ล้านบาท ตามลำดับเติบโตเฉลี่ย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากการเพิ่มขึ้นของรายได้จากการลงทุนสุทธิและส่วนประกอบอื่นของรายได้รวม ส่งผลให้ช่วงปี หกสองถึงหกสี่ มีกำไรสุทธิเท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามห้า ล้านบาท เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสองจุดสามสอง ล้านบาท และ แปดพันสามร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสอง ล้านบาท ตามลำดับการเติบโตเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งนี้ช่วง คิว หนึ่งทับหกห้า บริษัทมีเบี้ยประกันภัยรับรวม รายได้รวมและกำไรสุทธิเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท ติดลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสี่จุดห้าห้า ล้านบาท บวก สามเปอร์เซ็นต์ year on year และ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดสองแปด ล้านบาท บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ตามลำดับค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามต่อได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel สำหรับวันนี้รายการของหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ